บัดนี้ อัศจรรย์ใจโอนายข้าวสารอยู่ในโอนสิงูคอออกตอดไก่ลามไม่ไปอยู่ก่ออ่อนลงมาใส่สร้างป่าย่างอยู่หีบตะยานเต้นเขาใส่แมว อัศจรรย์ตั้งแต่แก้วลำกามาคุณบ่สมดุลราคากาคุณของแก้วเพิ่นว่าดองกลางให้เป็นแก้วของกา หนองกลางนาเป็นแก้วของเขาสูงผู้โตผู้เฒ่าเป็นแก้วลูกหลานใจบ่บานน้ำแก้วลูกหลานเฮาบ่คือเก่า อัศจรอนกาลันยอลูกหลานเฮามีแต่แก้วขี้เหล้าอันความเว้าแซวอยู่ดาวหลอกตาลเอ้ย อัศจรรย์นี้นั้นยังบ่งึดนอปานใดโปรดว่าหลายแนวเงึดมาสร้างเป็นเอาแท้ อัศจรรย์ใจแก่หางยาวยาวสั่งบ่ได้ห้องนั่งบาดกระต่ายหางก้อมก้อมสั่งมาป้อมนั่งเป็นหลอกทานเอ้ย อัศจรรย์ตั้งแต่ตาเว้นอยู่ถึงฟ้านาฬิกาอยู่ทางลุ่มบาดเวลาและทุ่มสั่งมาได้คู่กัน อัศจรรย์นี้นั้นยังบ่งึดนอปานใดอัศจรรย์ตั้งแต่พ่อใหญ่แหล่แม่ใหญ่แหล่สั่งมาขาวโลคือหยวกอัศจรรย์แต่คนหูหนวกแม่นสิคุยอยู่เพ่งเพ่งเป็นหยังเจ้าบ่ได้ยิน อัศจรรย์ตั้งแต่โรงเรียนได้สนามฟุตซอลมาใหม่ๆ เพิ่นผอ.ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หากระเซ้าดอกไม้ไปถวยให้ผู้แนะนำ บาดวักบัดนี้ซ้ำกำไผน้อมาตกใส่เขาวางสนามฟุตซอลบ่ได้ใส่ต้องกำแต่ดอกแน่นอน นี่เป็นการหยอกเล่นถือเป็นเรื่องธรรมดาดอกทานเอ้ยโอ้ยคนฮักกันจึงหยอกกันโอ้ยคนฮักกันจึงหยอกล้ออย่าสั่งคอย ผู้วางก่อน ดอกตาลเอ้ย เด้อ